กันในเรื่องนี้กันก่อนครับทางด้านของครม.เนี่ยเขามีการเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกานะครับ2ฉบับแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินในเขตอุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ว่าการประชุมครม.ได้หารือกันในเรื่องของกฎหมายรองภายในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้นะครับจะหมดวาระลงจึงต้องรีบออกกฎหมายรองให้เร็วที่สุดแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดและส่งผลกระทบกับประชาชนที่จะเรียกร้องอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลคือร่างพระราชกฤษฎีกาโครงการอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติภายในอุทยานแห่งชาติตามมาตราที่ 64 ตามพระราชบัญญัติพรบอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช 2562 และร่างนะครับโครงการอนุรักษ์และดูแลรักษาพันธุ์ทรัพยากรธรรมชาติภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและเขตห้ามล่าสัตว์ป่าตามมาตรการ 121 นะครับตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 ซึ่งร่างพระราชกฤษฎีกาทั้งสองฉบับมีสาระสำคัญคือกำหนดให้มีการอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติภายในอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและเขตห้ามล่าสัตว์ป่าในระยะเวลา 20 ปีนะครับตั้งแต่มีการประกาศใช้เพื่อให้ประชาชนอยู่อาศัยและมีพื้นที่ทำกินในพื้นที่ดังกล่าวโดยวันที่กฎหมายดังกล่าวบังคับใช้แล้วนะครับแต่ประชาชนสามารถอยู่อาศัยและทำกินชั่วคราวโดยมีการกำหนดพื้นที่อยู่อาศัยและทำกินอย่างชัดเจนแต่ไม่มีการขยายพื้นที่อีกครับ
นอกจากนี้ครับกำหนดให้โครงการในพื้นที่ตามที่มีการกำหนดแนบท้ายของพระราชกฤษฎีกาให้มีแนวเขตโครงการที่กำหนดไว้ในแผนที่ท้ายจำนวน 6 แห่ง สอดคล้องกับเรื่องของ One Map ครับที่ได้ข้อยุติไปแล้วก็มีอุทยานแห่งชาติจำนวน 4 แห่งครับประกอบไปด้วยอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีอุทยานแห่งชาติเขา 15 ชั้นจังหวัดจันทบุรีอุทยานแห่งชาติตาดหมอกจังหวัดเพชรบูรณ์และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอีก 2 แห่งครับได้แก่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูผาแดงจังหวัดเพชรบูรณ์และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีครับ
ส่วนผู้ที่จะอยู่อาศัยหรือทำกินภายใต้โครงการจะต้องมีผลสำรวจครับโดยผู้ที่มีรายชื่อตามผลสำรวจถือครองที่ดินของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชไม่เกินครอบครัวละ 20 ไร่ในกรณี 2 ครอบครัวขึ้นไปที่ทำกินร่วมกันในสถานที่ทำกินเดียวกันให้อยู่อาศัยหรือทำกินได้ไม่เกิน 40 ไร่ส่วนผู้ที่อยู่อาศัยนะครับหรือทำกินในรูปแบบผู้ครอบครองที่ดินแบ่งเป็น 1 ผู้ครอบครองที่ดิน 2 สมาชิกในครอบครัวหรือครัวเรือนจะต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามเช่นมีสัญชาติไทยไม่มีที่ดินทำกินหรือที่อยู่อาศัยไม่เคยต้องคำพิพากษาจนถึงที่สุดในเรื่องของการทำลายป่าหรือการล่าสัตว์ครับ
ทั้งนี้ผู้ครอบครองที่ดินครับก็จะโอนการครอบครองหรือยินยอมให้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวเข้ามาอยู่อาศัยหรือทำกินไม่ได้นะครับและผู้อยู่อาศัยหรือทำกินมีหน้าที่ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งเรื่องนี้ได้เสนอกฤษฎีกาไปแล้วครับและคณะรัฐมนตรีก็มีการเห็นชอบตามนี้แล้วโดยยังมีปัญหาและข้อขัดแย้งอยู่บ้างซึ่งทางพระราชบัญญัตินี้ก็ได้ใช้มาอยู่5ปีแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยได้เวลาที่จะทบทวนดังนั้นคณะรัฐมนตรีจึงมอบหมายให้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมมือกันในการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อทบทวนดูแลและแก้ไขปรับปรุงกฎหมายฉบับนี้ต่อไป ส่วนกรณีผู้ไร้สัญชาติที่มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องจำนวน 400,000 รายที่ทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติรับรองแล้วเป็นผู้ที่ได้อยู่อาศัยใน 6 พื้นที่ที่กำหนดส่วนที่เหลือก็จะดำเนินการต่อไปครับ
ด้านนายประเสริฐจันทรรวงทองครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE นะครับก็บอกว่าก่อนจะนำร่างทั้งสองฉบับผ่านความเห็นชอบของครม.รัฐบาลครับได้กำหนดความเข้าใจกับประชาชนที่มาเรียกร้องสิทธิ์และวันนี้ครม.ได้ผ่านความเห็นชอบแล้วนะครับย้ำว่ารัฐบาลเนี่ยก็จะมีการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน ทั้งสองฉบับนี้นะฮะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับ